ภาพรวมสถานการณ์น้ำที่เมื่อวานเราได้พูดคุยกับทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ
ภาพรวมตอนนี้ยืนยันนะคะว่ายังไม่น่าเป็นห่วงต้องย้ำคุณผู้ชมแล้วก็ย้ำกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนนะคะอย่างการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าใครได้ติดตามก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นการระบายน้ำในระดับคงที่ตลอดทั้งวันคือที่
อืมค่ะ ค่ะ
1,050 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทางปภ.ก็บอกว่าถ้าระบายอยู่ในระดับนี้เนี่ยระดับน้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะยังทรงตัว
ค่ะใช่
จะไม่ได้เพิ่มจนทำให้ประชาชนต้องหวั่นวิตกหรือว่าต้องตื่นตระหนก แต่ว่าอยู่ในสถานะที่เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ไว้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ซึ่งจากน้ำปริมาณที่คุณกรองแก้วบอกไปนะคะว่าการระบายมาประมาณ 1,050 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยจะใช้เวลาค่ะจากเขื่อนเจ้าพระยาเดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช้เวลาประมาณ24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันนะคะซึ่งทำให้ขณะนี้ค่ะปริมาณน้ำที่ระบายออกมา 1,050 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำยังทรงตัวนะคะแล้วก็มีพื้นที่บางส่วนเองอาจจะได้รับผลกระทบบ้างแต่ต้องบอกว่าพื้นที่ที่รับผลกระทบนี้นะคะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำตอนนี้ค่ะพื้นที่ที่ประสบภัยก็มีอยู่ในอำเภอเสนา 933 ครัวเรือนและที่อำเภอผักไห่ 381 ครัวเรือนรวมแล้วก็ 1,314 ครัวเรือนค่ะ
ค่ะย้ำนะคะว่าทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยบอกว่าอยากจะยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์เขาเรียกว่าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากหรือว่าเป็นช่วงน้ำล้นตลิ่งนะคะเพราะหากเปรียบเทียบกันอุทกภัยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อสักครู่ที่คุณปวีณารายงานว่าพื้นที่ที่รับผลกระทบณวันนี้เนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
1,314 ครัวเรือนแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกว่า
ค่ะ
50,000 ครัวเรือนนะคะที่ได้รับผลกระทบไปเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วงมากนักนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งหากคิดถึงปริมาณน้ำที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้วันที่ 11 กันยายนค่ะซึ่งผ่านมาประมาณ 10 วันเนี่ยนะคะระดับน้ำปรับเพิ่มขึ้นเพียง 70 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะซึ่งถือว่าสถานการณ์ขณะนี้ก็ยังทรงตัวนั่นแหละค่ะดูจากปริมาณน้ำจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลส่วนประชาชนเองเขาก็ยังคงมั่นใจค่ะว่ายังสามารถที่จะดูแลแล้วก็ควบคุมได้เพราะว่าปีนี้ฝนตกค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะดูตัวเลขจากเว็บไซต์เนี่ยนะคะการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา ตอนนี้เนี่ยนะคะเช้าวันนี้คือตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง 6 นาฬิกาล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ระบายน้ำลดลงด้วยนะคะอยู่ที่
อืม
1,035 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ใช่ค่ะแต่ว่า
นะคะเมื่อช่วงตี 5เนี่ยอยู่ที่ 1,038 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ลดลงจากเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
ค่ะแต่ถึงยังไงนะคะถึงแม้ว่าระดับน้ำยังทรงตัวยังไม่เกิดเรื่องของอุทกภัยแต่สิ่งที่ต้องจับตาค่ะในช่วง 1-2 วันนี้นะคะ ก็ต้องจับตาเรื่องของปริมาณฝนด้วย ถ้าฝนตกในพื้นที่ใต้เขื่อน ก็คือบริเวณภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคกลางตอนบนเนี่ยก็จะทำให้เกิดมวลน้ำสะสมในพื้นที่ดังกล่าว แล้วก็อาจจะไหลลงมาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ด้วย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสัก ก็คือบริเวณแม่น้ำทางนี้นะคะ ก็คือจะมีการระบายน้ำออกมาแล้วก็จะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าระดับน้ำเขื่อนป่าสักในปีนี้เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะเอาเป็นว่านะคะจริงๆแล้วก็อย่าตื่นตระหนกแต่ว่าให้เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์
ค่ะ